เกมจิตวิทยาที่ทำให้รู้ว่าตัวตนลึกๆจริงๆของเราเป็นคนยังไงโอเคค่ะ วันนี้ English with พี่นุกมีรูปมาให้ดู แต่ขอย้ำว่าดูรูปเนี่ยภายใน สิบ วินาทีเท่านั้นห้ามโกง ดูรูปภาพแล้วตอบว่าเห็นเป็นรูปอะไร อ่ะ สิบ วินะคะ มีสามช้อยให้เลือก หนึ่ง ระเบิด สอง เห็นเป็นต้นไม้ สาม เห็นไม่เห็นเป็นอะไรเลย ไม่เห็นทั้งเป็นระเบิดและต้นไม้ เลือกค่ะ สำหรับคนที่เห็นเป็นระเบิดนะคะ คือเป็นคนที่มีจินตนาการสูง มีความคิดสร้างสรรค์สูงมาก คือถ้าทำงานเนี่ยแนะนำเลยว่าให้ไปทำงานที่เป็นแนวครีเอทีฟ ได้ใช้ความคิดของตนเอง คือถ้าไม่แน่ใจว่างานแบบไหนนะ ย้อนกลับไปดูได้ค่ะว่าในสมัยก่อนเนี่ยเราชอบฟังดนตรีชอบเต้นชอบวาดรูปอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ควรจะทำในสิ่งที่เราชอบเท่านั้น เป็นงานที่เราใช้ความคิดสร้างสรรค์เราจะมีความสุขกับมัน สำหรับคนที่เห็นเป็นรูปต้นไม้ เป็นคนที่ช่างสังเกต จะมีไม่มีใครสามารถซ่อนอะไรจากเราได้เลย เราจะรู้หมดเก็บรายละเอียดทุกอย่างเรื่องเล็กๆน้อยๆ คือรู้หมดเลย ความคิดของคนรอบข้างเป็นยังไง เราสามารถแบบเออสัมผัสอ่านใจเขาได้ อะไรอย่างนี้ ซึ่งจะเหมาะกับงานที่ทำธุรกิจ ด้านการเงิน ด้านการพูด ปรึกษา อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเราเป็นคนที่รู้ เออ ช่างสังเกต ก็จะรู้ว่าควรจะพูด ควรจะถามอะไรเวลาไหน วิเคราะห์ได้ดีอะว่าอย่างไงเถอะ ต่อมาค่ะ แบบที่สาม คือมองไม่เห็นเป็นรูปอะไรเลยอะ ทั้งต้นไม้แล้วก็ทั้งรูประเบิดอะ ตอนนี้นะ เป็นสิ่งที่คุณน่ะจะต้องไปพักผ่อน เพราะว่าการที่แบบคุณเนี่ยตัวเราอะมองไม่เห็นเป็นรูปอะไรเลยเนี่ย แปลว่าสมองของเราอะมีอาการล้าจากการคิดในหลายๆเรื่อง คือเป็นอาจจะคิดซับซ้อนเกิน เหนื่อยเกินจากการทำงาน ฉะนั้นช่วงเนี้ยนะคะ ถ้าใครมองไม่เห็นเป็นรูปอะไรเลยเนี่ย ก็ควรไปพักผ่อนหยุดคิด ให้สมองได้พัก จิตใจโล่งๆ อะไรแบบนี้ แล้วก็ลองสังเกตนะว่าช่วงเนี้ยเป็นคนที่โกรธใครง่าย หรือว่าคิดอะไรคิดไม่ออกสักที เพราะว่าอันเนี้ยจะเป็นลางบอกเหตุว่าคุณทำงานหนักเกินไป ก็ควรไปพักผ่อนนะคะ Psychological อันนี้เป็น adjective แปลว่าทางจิตวิทยา Psychologist ลงท้ายด้วย ist เป็นนักจิตวิทยา คือเป็นอาชีพอ่ะ Psychology ลงท้ายด้วย g y คำนี้เป็นคำนาม แปลว่าวิชาจิตวิทยานั่นเอง วิชาเรียนนะคะ ความรู้ภาษาอังกฤษดีๆ นึกถึง English with พี่นุกนะคะ Thanks for watching อย่าลืมกดหัวใจให้ด้วยนะคะ